Final ข่าวลือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra และ เอส ยี่สิบสี่ Series ทุกรุ่น ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าในคลิปนี้มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปดูกันดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยได้รวบรวมข่าวลือที่เป็น final ข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series มาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน ว่าทั้งหมดแล้วนะคะ final ข่าวลือของแต่ละจุดแต่ละรุ่นนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างหน้าตาของเขาจะออกมาเป็นประมาณไหน วันนี้นะคะได้รวบรวมไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มดูกันเลย มาเริ่มกันที่ในส่วนของการดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ แล้วก็เป็น final มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series เนี่ยจะใช้วัสดุที่มาทำตัวเครื่องและฝาหลังเป็นตัวของไทเทเนียมนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ในส่วนของความแข็งแรงทนทานที่มากยิ่งขึ้น ส่วนในด้านของการดีไซน์ต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ได้หนีนะคะกับรุ่นเดิมของเขาอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ไปมากนักค่ะ การดีไซน์โดยภาพรวมยังคงใช้หน้าตาที่มีความใกล้เคียงกันนะคะ แตกต่างกันที่ในส่วนของตัวหน้าจอค่ะ ที่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ตัวของหน้าจอที่เป็นแบบ Flat Screen นะคะ จะมีความโค้งอยู่ประมาณ สองจุดห้า ดี ทำให้มันยังมีความโค้งอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าน้อยมากจริงๆ ทำให้ส่วนของการใช้งานเนี่ยมันมีความสะดวกมากขึ้น การติดฟิล์มต่างๆเนี่ยก็จะทำออกมานะคะ ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้โทรศัพท์มือถือดีๆสักเครื่องนึงเน้นการใช้งานด้านการเล่นเกม ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดูจะตอบโจทย์ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ในด้านของสีสันที่ให้มานะคะ ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย รุ่นนี้เขาจะให้สีมาทั้งหมดด้วยกันสี่สีนะคะ เป็นสีหลักนะคะ ตัวสีหลักของเขาเนี่ยจะใช้เป็นสีไทเทเนียมนั่นเอง ก็จะเป็นสี Titanium Black Titanium Grey นะคะ ซึ่งตัวของ Titanium Grey เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่า สีของเขาเนี่ยจะมีสีที่คล้ายคลึงกันกับตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max ที่เป็นตัวของสีไทเทเนียมแบบมากๆเลยทีเดียวค่ะถัดมานะคะกับสี Titanium Violet นะคะ และสุดท้ายกับตัวของสี Titanium Yellow นั่นเองนะคะ อันนี้ในส่วนของสีสันเนี่ยเขาจะมีความเป็นสีที่สีตรงกับตัวชื่อเลย แต่ว่าเขาจะใส่ตัวของ texture ของสีนะคะ ให้มีความอมความเป็นโลหะเล็กน้อยนะคะ ให้ดูมีความเป็นไทเทเนียมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นสีที่น่าสนใจมากๆนะคะ และนอกจากนี้ในส่วนของสีสันนะคะ เขายังมีสีที่ขายผ่านทางออนไลน์นะคะ เท่านั้นด้วยเป็น special นะคะ เพิ่มเติมอีกสามสีด้วยกัน ได้แก่สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีฟ้านั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย ตัวนี้นะคะหน้าจอของเขาจะได้เป็นตัวของหน้าจอนะคะ ที่เป็น Dynamic AMOLED แอล ที พี โอ นั่นเองนะคะ ทำให้ยังได้หน้าจอที่มีความสดใสสวยงามนะคะ เหมาะกับการ Entertainment มากๆ รวมทั้งความละเอียดของหน้าจอสูงสุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Quad เอช ดี Plus กันเลยทีเดียว ทำให้ตัวนี้นะคะเหมาะสมกับสาย Entertainment ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะคะ สตรีมมิ่งต่างๆ หรือว่าสายเล่นเกมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะคะทำให้เหมาะสมกับการเล่นเกมได้อย่างหลากหลาย สามารถปรับตั้งค่าได้อย่างสนุกสนานสำหรับสายเล่นเกมเลยทีเดียว ตัวนี้หน้าจอเรียกได้ว่าครอบคลุมครบครันมากๆนะคะ รวมทั้งสิ่งที่น่าสนใจก็คือความสว่างสูงสุดของหน้าจอนั่นเอง รุ่นนี้นะคะ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอจะสามารถทำได้สูงถึง สองพันหกร้อย nit เลย ในขณะที่รุ่นก่อนอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะทำได้เพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit เท่านั้น ทำให้ตัวนี้นะคะจะสามารถตอบโจทย์ในด้านของคนที่ทำงานกลางแจ้งนะคะ หรือว่าใช้งานในเวลาที่เราอยู่กลางแจ้ง ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปตอนกลางวัน ถ่ายรูปกลางแจ้งเนี่ย ตัวนี้การแสดงผลหน้าจอของเขาก็จะทำให้มีความสว่างมากขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานหน้าจอเวลาที่เราใช้งานนอกอาคารได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของขอบเขตสีเขาก็ยังคงใช้มาตรฐานขอบเขตสีแบบ พี สาม ทำให้หน้าจอของเรามีความสดใสสวยงาม เหมาะสมกับการใช้งานนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพกันบ้างนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยยังคงให้ตัวกล้องหลังนะคะใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra มา สี่ ตัวเหมือนกันกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เลยนั่นเองค่ะ โดยตัวกล้องหลักนะคะ ใช้ตัวกล้องหลักที่มีขนาดความละเอียดเท่ากันเลยก็คือ สองร้อย ล้านพิกเซลเหมือนกัน ตัวนี้มาพร้อมกันกับ โอ ไอ เอส กันสั่นในตัวเหมือนกันด้วยนะคะ ถัดมาเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide นะคะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ต่อมานะคะเป็นตัวของกล้อง telephoto นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน ความสามารถของเลนส์ตัวนี้นะคะ คือสามารถซูมแบบ optical ได้สูงสุดถึง สาม เท่าด้วยกันเลย และสุดท้ายนะคะ เป็นตัวของกล้อง Periscope Telephoto ตัวใหม่ ที่ให้ความละเอียดมาใหม่นะคะ ให้ความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ตัวนี้นะคะมีความสามารถพิเศษในด้านของการซูมแบบ optical ได้สูงถึง ห้า เท่า รวมทั้งนะคะตัวนี้เนี่ยเขายังสามารถซูมแบบดิจิตอลนะคะ แบบที่ไม่สูญเสียความละเอียดเลยเนี่ยได้สูงสุดอีก สิบ เท่าด้วยกันนั่นเองค่ะ ส่วนกล้องหน้ายังคงใช้ตัวกล้องหน้านะคะ ที่เป็นเซตเดิมกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เลยคือใช้กล้องหน้าที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ส่วนเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงตัวเซ็นเซอร์นะคะ ในรุ่นของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย คาดว่าจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวของ ISOCELL เอช พี ทู เอส เอ็กซ์ นะคะ ที่ให้อยู่ในขนาดอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสองสอง นิ้ว ทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพก็จะมีการเก็บแสงนะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น รองรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รวมทั้งยังใส่เทคโนโลยีนะคะ ในการถ่ายภาพที่เรียกว่า Pixel Binning มาให้เราได้ใช้งานกัน ตัวนี้จะเป็นการรวม สี่ พิกเซลเล็กให้เป็น หนึ่ง พิกเซลใหญ่นะคะ ทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ย ก็จะลดในส่วนของการเกิด noise นะคะ ได้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งเวลาที่เรานำภาพนะคะ ไปตัดต่อหรือว่าไปใช้งานในการ crop นะคะ ใช้งานต่อเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะเก็บในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ รวมทั้งในส่วนของสีสันต่างๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นในเรื่องของชิปเซตกันบ้างแล้วนะคะ ในส่วนของชิปเซตเนี่ย final มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า ยังไงตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยก็ยังคงได้นะคะตัวชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy อย่างแน่นอนเลย ตัวนี้นะคะเป็นตัวชิปเซ็ตที่ใช้สถาปัตยกรรมแบบ สี่ นาโนเมตร ตัวของ core นะคะได้เป็นตัวของ Cortex เอ็กซ์ สาม ขนาดใหญ่ สอง ตัวด้วยกัน ถัดมาเป็นตัวของ Cortex เอ เจ็ดห้า นะคะขนาดใหญ่อีก สาม ตัว รวมทั้งนะคะได้ core ขนาดเล็กเป็นตัวของ Cortex เอ ห้าสิบเอ็ด นะคะขนาดเล็กไปอีก สี่ ตัวด้วยกันเลย ทำงานอยู่บน จี พี ยู นะคะที่เป็นตัวของ Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ ทำให้ในเรื่องของการประมวลผลกราฟิกต่างๆ มีความลื่นไหลนะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะคาดว่าจะให้ขนาดแรมสูงสุดมาอยู่ที่ สิบหก กิก ส่วนรอมนะคะน่าจะให้ขนาดมาสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทเลไบต์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ตามความชอบแล้วก็การใช้งานของเพื่อนๆทุกคนเลยนะ แต่ที่น่าสนใจในด้านของชิปเซ็ตนะคะ ก็จะเห็นเป็นในเรื่องของระบบระบายความร้อนค่ะ เพราะว่าระบบระบายความร้อนในรอบนี้ใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra คาดว่าจะให้ระบบความร้อนที่ใหญ่กว่าเดิมมากๆ ทำให้ในส่วนของการระบายความร้อนทำได้ดีมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยน่าจะถูกใจสำหรับสายเล่นเกมหลายๆคนเลยที่อยากจะได้ตัวเครื่องนะคะ ที่สามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องยาวนานตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวเนี้ยก็คาดว่าจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆ สายเล่นเกมทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในด้านของการทำงานต่างๆนะคะ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วเรียกได้ว่าพลิกวงการโทรศัพท์มือถือเลย ก็คือในด้านของการที่เขานะคะทำงานอยู่บน One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง นั่นเอง หรือว่าทำงานอยู่บน Android สิบสี่ นะคะตัวของ One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง เนี่ยเขามีความพิเศษนะคะหลายด้านมากๆ แต่จุดเด่นของเขาคือการที่เขานะคะได้มีการนำตัวของ เอ ไอ ต่างๆนะคะเข้ามาดัดแปลงนะคะแล้วก็ใส่เอาไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราทำให้เราสามารถใช้งานตัวของ เอ ไอ ต่างๆ บนโทรศัพท์มือถือได้เลย และที่สำคัญนะคะตอบโจทย์กับการใช้งานของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการแปลภาษานะคะที่ตัวนี้เนี่ยสามารถแปลภาษาแบบเรียลไทม์ขณะที่เราโทรศัพท์มือถือนะคะคุยกับคนต่างชาติได้เลยนั่นเองนะคะหรือว่าจะใช้งานนะคะเป็นเหมือนวุ้นแปลภาษาอ่าเป็นเครื่องแปลภาษานะคะที่เราสามารถใช้งานเวลาที่เราสื่อสารกับคนต่างชาติเวลาที่อยู่ต่อหน้ากันเนี่ยก็สามารถแปลได้แบบเรียลไทม์เลยอีกเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะเป็นการใช้งานในด้านของการเปลี่ยนคำนะคะให้มีความเป็นไวยากรณ์ที่ถูกตามหลักไวยากรณ์มากยิ่งขึ้นหรือว่าเปลี่ยนคำนะคะเวลาที่เราพิมพ์ไวยากรณ์ต่างๆอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะคะตัวนี้เหมาะสมกับใครก็ตามที่ทำงานในด้านของการใช้อีเมลต่างๆได้อย่างดีมากๆเลยนั่นเองตัวนี้ถือว่าเข้ามาตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะได้อย่างหลากหลายรวมทั้งนะคะตอบโจทย์ในด้านของการทำงานเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยไม่ใช่แค่ในด้านของการเล่นเกมเท่านั้นนะคะ รวมถึงในเรื่องของการใช้งานเรื่องของรูปภาพต่างๆ ตัวนี้เขาก็สามารถใช้งานในด้านของการ generate รูปภาพนะคะ ถ้าหากว่าเราถ่ายภาพออกมา มีส่วนที่ขาดหรือว่าเกินไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับภาพนะคะ ได้แบบเรียลไทม์เลยทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการรอการแต่งภาพต่างๆนานนะคะ รวมทั้งความฉลาดของเขาในการแต่งภาพเนี่ยเรียกได้ว่าฉลาดมากๆเลยทีเดียว เอาไว้ถ้าหากว่าเตยได้เครื่องมาจริงๆ เดี๋ยวเตยจะลองนะคะ ตัวของฟีเจอร์ต่างๆ ที่ใช้งานในด้านของ เอ ไอ นะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันว่าใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series เนี่ยเขาสามารถใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ อะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ รวมถึงอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่ได้final ออกมานะ แต่ว่าเป็นข่าวดีที่น่าจะถูกใจนะคะ สายคนใช้งานมือถือ Samsung นะคะ หลายๆ คนแน่นอน เพราะคาดว่านะคะ ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra รุ่นนี้นะคะ จะสามารถอัปเดตระบบนะคะ หรือว่า โอ เอส นะคะ ได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีด้วยกัน นั่นเท่ากับว่านะคะ เราจะสามารถอัปเดตนะคะ ได้สูงสุดนะคะ ถึงตัว Android ยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียว หรือว่าสามารถอัปเดตได้สูงสุดถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ย มีความน่าสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสาวก Samsung อย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายก็คือในด้านของแบตเตอรี่นะคะ ในส่วนของสเปคด้านสุดท้ายเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเป็นข่าวลือที่คงเดิมมาตั้งแต่ตอนที่เตยทำข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ จนมาถึงครั้งนี้เลยก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ยังคงรองรับการใช้งานไร้สายนะคะ ได้สูงสุดอีก สิบห้า วัตต์ด้วยกัน โดยทั้งหมดตรงนี้นะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเตยก็คาดว่าเขาน่าจะให้แบตเตอรี่ที่เพียงพอกับการใช้งานมาเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของการใช้งานที่ทำงานร่วมกันกับ เอ ไอ เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่าการรักษาพลังงานในเครื่องหรือว่าการใช้งานแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันวันที่เปิดตัวจริงๆค่ะ จากข่าวลือข้างต้นที่กล่าวมาทั้งหมดก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็คงจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าราคาจริงๆของเขาเนี่ย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เปิดตัวออกมาราคาจะประมาณไหนกันนะคะ ต้องแอบบอกก่อนเลยนะว่าข่าวลือที่เตยได้มาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ final แล้วนะคะในเรื่องของราคา คือราคาของเขาเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีราคาที่สูงขึ้นมานะคะ จากตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครกำลังเล็งๆอยู่นะคะ เตยเลยคาดการเอาไว้ว่ารุ่นเริ่มต้นของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra คาดว่าจะมาในราคาประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถือไว้ว่าเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนแล้วกัน ส่วนถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนกำลังสนใจหรือว่าเล็งๆตัวเล็กอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ หรือว่า เอส ยี่สิบสี่ Plus นะคะ สองรุ่นนี้เนี่ยคาดว่าราคาเปิดตัวออกมาเนี่ยจะใกล้เคียงกันกับตัวของรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ หรือว่า เอส ยี่สิบสาม Plus เพื่อนๆสามารถลองไปดูราคาเปรียบเทียบของสองรุ่นนี้ได้ก่อนเลยนะคะ เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจเพิ่มเติมแล้วกัน และถ้าหากว่าเรามาพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในรุ่นเล็กอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ และ เอส ยี่สิบสี่ Plus กันบ้างนะคะ สองรุ่นนี้เนี่ยโดยภาพรวมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่ถ้าหากว่ามองถึงรุ่นไหนที่มีความเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุด เตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Plus นะคะเขามีการเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดเลย โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าจอค่ะ ที่รุ่นนี้เนี่ยเขาได้หน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอสเปคเดียวกันกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ทุกระเบียบนิ้วเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของหน้าจอนะคะ ที่ได้เป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED แอล ที พี โอ เหมือนกันนะคะ ให้ความละเอียดของหน้าจอระดับ Quad เอช ดี Plus เหมือนกันด้วยนะคะ แตกต่างกันที่ขนาดนะคะ ที่รุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ ให้ขนาดมาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอนะคะที่ให้ความละเอียดนะคะ อยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยมีการขยับขยายขนาดเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย โดยได้ขนาดอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของสีสันต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกันกับรุ่นพี่อย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เหมือนกันในทุกๆสีเลยนะคะ แต่ต่างกันที่ในส่วนของวัสดุค่ะ ที่ตัวของรุ่นเล็กเนี่ย ทั้งสองรุ่นนี้จะใช้วัสดุในการทำตัวเครื่องเป็นตัวของ Armor Aluminum เหมือนกันกับรุ่นของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะคะ รวมถึงในเรื่องของการดีไซน์รุ่นเล็กเนี่ย ก็คือให้มาเหมือนกันกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เหมือนกันทุกรุ่นเลยค่ะ ส่วนตัวชิปเซ็ตนะคะ ในรุ่นเล็กเนี่ยได้ตัวของ Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยใช้ในส่วนของ core ในการทำงานสูงถึง สิบ core ด้วยกันเลย และทางแบรนด์ของ Samsung เขาก็เคลมเอาไว้เลยนะคะว่าตัวของ Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ ของเขาเนี่ยให้ในด้านของประสิทธิภาพต่างๆ ใกล้เคียงกันกับตัวของ Snapdragon แปด Gen สาม มากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ได้เครื่องมาจริงๆนะคะ เดี๋ยวเตยจะมาทำการลอง test ต่างๆ แล้วก็ลองเล่น แล้วก็มาทดสอบให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าในส่วนของความใกล้เคียงเนี่ยมันใกล้เคียงกันจริงๆ หรือเปล่าอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะ ส่วนวันเปิดตัวนะคะ ก็ได้ทำการเคาะเป็น final กันอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เวลาตีหนึ่ง หรือเรียกกันนะคะ เป็นภาษาสากลว่าคืนวันที่ สิบเจ็ด เช้าวันที่ สิบแปด นั่นแหละค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากดูวันเปิดตัวนะคะ วันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องนอนดึกกันสักเล็กน้อยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าใครนอนดึกอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถมาดูนะคะ ไลฟ์เปิดตัวเป็นเพื่อนกับเตยได้นะคะ แล้วสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข่าวลือที่ final แทบจะทั้งหมดแล้วกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ทั้ง สาม รุ่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตย แล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ทุกคนด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ